Pasathai Chaihaikoom ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่า เพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชม คำว่าสามัคคี คำคำนี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับ ประเทศเราเป็นประเทศเล็ก อยู่รอดมาได้จนถึงปัจจุบัน ก็ด้วยอะไรครับ ก็ด้วยความสามัคคีของคนในชาติของบรรพบุรุษเรานั่นเอง แต่ในระยะหลังเราอาจจะเกิดข้อกังขาเถียงกับตัวเองในใจนะครับ ว่าคนไทยเรานั้นสามัคคีจริงหรือ เพราะความสามัคคีเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ลึกไปกว่านั้นมากนะครับ ในประการแรก ความสามัคคีเป็นเรื่องของการเห็นประโยชน์ส่วนรวม ก่อน ประโยชน์ส่วนตน ก่อนเนี่ยหมายความว่าสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนรวมย่อมสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ส่วนรวมเป็นพื้นฐานสู่ประโยชน์ส่วนตน ใครที่จะมุ่งหวัง กอบโกยเอาผลประโยชน์ส่วนตัว โดยการไปบ่อนทำลายหรือไปช่วงชิงจากประโยชน์ส่วนรวม ในที่สุดสังคมก็จะต้องล้มครึง ในประการที่2นะครับ ความสามัคคีเป็นเรื่องของพลังครับ พลังมาจากความพร้อมเพรียงสามัคคีกันขององค์ประกอบ เรามาเปรียบเทียบกันระหว่างไฟฉายธรรมดากับไฟฉายลำแสงเลเซอร์ แสงไฟฉายนั้นไปได้เมตร2เมตรก็พร่ากระจาย ในขณะที่ลำแสงเลเซอร์นั้นที่มีพลังไปได้ไกล 2-3 ช่วงตึก เพราะลำแสงเขาสมานสามัคคีพร้อมเพรียงกันไปครับ เรามาช่วยกันดีไหมครับ ช่วยกันปลุกสำนึกในความสามัคคี ให้ตื่นขึ้นให้มาเป็นจุดเด่นของสังคมไทยของประชาชนปวงชนชาวไทย คุณผู้ชมครับ ภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับ ละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง รุ่มรวย ภาษาไทยใช้ให้คุ้ม เรามาช่วยกันครับคำว่าสามัคคี ความสามัคคีของคนไทยใช้ให้คุ้ม สวัสดีครับ